สวัสดีนักเรียนที่เข้ามาดูวิดีโอวิดีโอนี้นะครับ วันนี้นะครับครูก็จะมาพูดถึงเนื้อหาวิชาเทคโนโลยีป หนึ่ง ในบทที่สอง ครอบครัวของเรานะครับ หากนักเรียนมีหนังสือเทคโนโลยีป หนึ่ง นะครับ นักเรียนสามารถหยิบขึ้นมาดูได้นะครับ หน้าตาหนังสือก็จะเป็นแบบนี้ เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ นักเรียนสามารถหยิบหนังสือขึ้นมาดูควบคู่กับการดูวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเรามาพูดถึงบทที่สอง ครอบครัวของเรานะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าถึงเนื้อหาในบทที่สองนะครับ ครูก็ขอ สำรวจความรู้ของนักเรียนก่อนนะครับสำรวจความรู้ก่อนเรียนก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนคิดว่าถุงเท้ากับรองเท้า นักเรียนควรใส่อะไรก่อน อ่า ถูกต้องครับ นักเรียนควรใส่ถุงเท้าก่อน แล้วจึงใส่ถุงอ่ารองเท้าตามนะครับ ข้อที่สอง กวาดพื้นกับถูพื้น นักเรียนควรทำอะไรก่อน ถูกต้องครับ นักเรียนควรกวาดพื้นก่อน แล้วจึง แล้วจึงถูพื้นนั่นเองนะครับ ข้อที่สาม เรียงลำดับกิจกรรมต่อไปนี้ รูปแรกนะครับ กินข้าวอาหารเช้า รูปที่สอง แปรงฟัน รูปที่สาม หวีผม เราตื่นนอนมา เราอาบน้ำแปรงฟันนะครับ ครูจะให้รูปนี้เป็นรูปแรก เสร็จแล้ว แปรงฟันเสร็จแล้วก็ดูแล หน้าผมเรียบร้อยหรือเปล่านะครับ สอง หวีผม และสาม ลงไปกินข้าวเช้านะครับ อันนี้คือ การเรียนลำดับ นะครับ กิจกรรม ทั้งสามรูปนี้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้เนี่ย นักเรียนสามารถเล่าเหตุการณ์หรือเรื่องราวได้อย่างถูกต้องตามลำดับนะครับ จุดประสงค์ของบทนี้ อ่ะ เรามาเข้าเนื้อหาของเรากันดีกว่านะครับ ครอบครัวของเรานะครับ ครอบครัวของโป้งและก้อยนะครับ มีคุณพ่อคุณแม่โป้งก้อยแล้วเจ้าอิ่มนะครับ มีทั้งหมดสี่คนและก็หนึ่งตัวนะครับ เรามาดูกันว่าพ่อทำอาชีพอะไร แม่ทำอาชีพอะไรกัน ในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นเกษตรกรสมัยใหม่ เป็นเกษตรกรทันสมัย ทำนาทำสวนที่บ้านนะครับ ส่วนแม่ของโป้งและก้อยเนี่ย เป็นนักเขียนโปรแกรมทำงานที่สถาบันอวกาศแห่งชาตินะครับ ในวันวันหนึ่งนะครับ คุณพ่อโป้งและก้อยก็นั่งอยู่ที่บ้านนะครับ นั่งทำงานอยู่ที่บ้าน ก้อยก็พูดกับคุณพ่อว่า คุณพ่อคะ วันนี้คุณแม่ทำอะไรอยู่คะ โป้งก็พูดขึ้นมาว่า คิดถึงคุณแม่จังนะครับ ส่วนอิ่มทำอะไรอยู่ หลับน้ำลายยืดนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ ก็มีสายเรียกเข้าจากคุณแม่ คุณพ่อก็พูดมาว่า นั่นไง คุณแม่โทรมาพอดีเลย เย้ ก้อยดีใจนะครับ โป้งก็เลยเขียนโปรแกรมให้อิ่มไปรับสายให้หน่อยนะครับเขียนโปรแกรมสั่งงานให้อิ่มไปรับสาย อิ่มก็ไปรับสายกดติดนะครับ ทีนี้เมื่อรับสายเสร็จแล้วนะครับเด็กๆก็ทักทายคุณแม่โดยการสวัสดีครับสวัสดีค่ะ แม่ก็ทักทายลูกกลับนะครับสวัสดีจ้าลูกๆแม่เพิ่งเลิกงานนะครับ ก้อยถามคุณแม่ว่าวันนี้คุณแม่ทำอะไรบ้างคะ คุณแม่ก็เล่าให้เด็กๆฟังนะว่าวันนี้คุณแม่ออกกำลังกายมาวันนี้คุณแม่เข้าห้องสมุดด้วยแหละ วันนี้คุณแม่เขียนโปรแกรมและก็ทดสอบโปรแกรมที่เขียนนะครับ และคุณแม่ก็ถามเด็กๆกลับนะครับว่าแล้ววันนี้ลูกๆทำอะไรบ้าง ก้อยก็บอกว่าหนูตอบก่อน โป้งก็ตอบว่าผมตอบก่อนแย่งกันตอบนะครับ โป้งบอกว่าอาบน้ำครับตื่นนอนครับก้อยก็ตอบมาว่าแปรงฟันค่ะ โป้งบอกว่าทำความสะอาดห้องเรียนครับ ก้อยตอบว่าไปโรงเรียนค่ะ ก้อยบอกว่าเคารพธงชาติค่ะก้อยบอกรับประทานอาหารค่ะ เอ๊ะแย่งกันตอบแบบนี้คุณแม่ก็งงครับฟัง ไม่เรียงลำดับขั้นไม่เรียงลำดับให้คุณแม่เลยคุณแม่ฟังอาบน้ำ เข้าแถว กินข้าวเช้าแปรงฟัน แม่งงแม่ก็บอกว่าให้ลูกลองเล่าใหม่ ให้ถูกต้องตามลำดับขั้นตอนสิอ่าแม่แนะนำมาแบบนี้นะครับโป้งและก้อยก็ช่วยกันเรียงลำดับ อ๋อวันนี้นะครับผมเริ่มจากการตื่นนอนครับเสร็จแล้วผมก็แปรงฟัน แปรงฟันเสร็จแล้วผมก็อาบน้ำ อาบน้ำเสร็จแล้วผมก็รับประทานอาหาร จากนั้นผมก็ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดห้องเรียน เสร็จแล้วจึงลงมาเคารพธงชาติครับ นักเรียนสังเกตว่าการเรียงลำดับแบบนี้นะครับคุณแม่ฟังเข้าใจง่ายนะครับคุณแม่ก็ชมเก่งจังเลยเรื่องที่ลูกเล่าให้แม่ฟังเนี่ยเข้าใจง่ายและเป็นลำดับขั้นตอนพรุ่งนี้เล่าให้แม่ฟังอีกนะจ๊ะ ครับค่ะอ่าแล้วเราจะสังเกตว่า เมื่อโป้งและก้อยเรียงลำดับนะครับขั้นตอน คุณแม่ก็จะเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นลำดับขั้นตอน เราฟังแล้วเราฟังได้ง่ายยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะครับโอเคเนาะ ซึ่งต่างจากครั้งแรกที่โป้งและก้อยแย่งกันตอบนะครับคุณแม่ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อเกร็ดน่ารู้นิดหนึ่ง วิดีโอคอลนะครับถ้านักเรียนสังเกตในเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีคุณแม่นะครับโทรวิดีโอคอลมาหาโป้งและก้อยนะครับ วิดีโอคอลคืออะไรวิดีโอคอลก็คือการพูดคุยแบบเห็นหน้าผ่านระบบอินเทอร์เน็ต สามารถทำได้ผ่านโปรแกรมต่างๆเช่นโปรแกรม Skype นะครับโปรแกรม FaceTime หรือว่าแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับนักเรียนควรใช้ภายใต้การดูแลของผู้ปกครองเท่านั้นนะครับหรือให้ผู้ปกครองแนะนำในการใช้งานนั่นแหละนะโอเคเรามาต่อนะครับ คำถามชวนคิดนะครับกิจกรรมต่อไปนี้ขั้นตอนใดควรทำก่อนหลังเพราะเหตุใดนะครับนักเรียนมาดูกันนะครับข้อที่หนึ่ง กอไก่ใส่รองเท้า ขอไข่สวมถุงเท้านักเรียนคิดว่าขั้นตอนไหนควรทำก่อน อ่ะครูจะเขียนตัวเลขหน้าข้อแล้วกันนะครับ หนึ่งสวมถุงเท้าก่อนสอง ใส่รองเท้าทำไมเราถึงต้องสวมถุงเท้าก่อนใส่รองเท้า เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราใส่รองเท้าก่อนแล้วใส่ถุงเท้าตามนะตอนเราเดินเนี่ยถุงเท้าจะขาดนะครับไม่มีใครเขาทำกันเนาะ อ่าต่อไปข้อที่สองกอไก่ใส่เสื้อชูชีพใส่เสื้อชูชีพนะครับขอไข่ เล่นน้ำนักเรียนคิดว่าควรทำอะไรก่อนควรทำอะไรหลังเพราะอะไร อ่าถูกต้องครับใส่เสื้อชูชีพก่อน แล้วจึงลงไปเล่นน้ำ นะครับทำไมเราถึงไม่ลงไปเล่นน้ำก่อนแล้วค่อยมาใส่เสื้อชูชีพล่ะ เสื้อชูชีพนะครับช่วยทำให้เราลอยน้ำได้ทำให้เราไม่จมน้ำนะครับ โอเคนะดังนั้นเราจึงใส่เสื้อชูชีพก่อน ลงไปเล่นน้ำนะครับ โอเคต่อไปข้อที่สามครับกอไก่ขอเงินผู้ปกครองขอไข่หอมแก้มผู้ปกครองอันนี้เป็นเคล็ดลับนิดนึงนะครับถ้านักเรียนดูอยู่นะครับ ลองทำขั้นตอนนี้ดูนักเรียนจะได้เงินมาง่ายๆนะครับ ครูแนะนำนะให้เราหอมแก้มผู้ปกครองก่อน ทำไมครูบอกว่าต้องหอมแก้มผู้ปกครองก่อนขอเงินล่ะ เพราะว่าเมื่อเราหอมแก้มผู้ปกครองนะผู้ปกครองจะใจอ่อนและก็จะให้เงินได้โดยง่ายดายนะครับ โอเคอันนี้คือวิธีที่ครูแนะนำนักเรียนลองไปทำดูนะไปหอมแก้มคุณพ่อคุณแม่ หอมแก้มเสร็จคุณแม่คะหนูขอเงินหน่อยค่ะอ่าลองดูนะครับดูซิว่าจะได้เงินหรือเปล่า อ่าต่อไปข้อที่สี่นะครับกอไก่รับประทานอาหารขอไข่ล้างมือ แน่นอนนะครับเราก็ต้องล้างมือก่อนรับประทานอาหารอันนี้เด็กๆทุกคนรู้เนาะ โอเคข้อที่หนึ่งผ่านไปเรามาดูคำถามชวนคิดข้อที่สองกันดีกว่าครับ นักเรียนคิดว่าชายคนนี้มีลำดับการแต่งกายแตกต่างจากผู้อื่นอย่างไร เอ๊ะสังเกตชายคนนี้สิ อ่าเราสังเกตที่กางเกงของเขานะครับสังเกตนี้คือกางเกงอะไร กางเกงในใช่ไหมแต่ทำไมเขาถึงใส่ข้างนอก อ่าข้อแตกต่างจากผู้อื่นคือชายคนนี้สวมกางเกงในข้างนอกนั่นเองครับลำดับขั้นตอนก็จะแตกต่างกัน ในการสวมกางเกงใน นะครับโอเคนะ โอเคนี้ครูผ่านนะครับ คำสำคัญในบทที่สองก็คือหนึ่งลำดับสองขั้นตอนรวมกันลำดับขั้นตอนนั่นเองนักเรียนต้องสามารถลำดับขั้นตอนได้นะครับ โอเค สื่อเสริมเพิ่มความรู้นะครับนักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย พิมพ์ลิงก์ที่อยู่ทางด้านล่างเนี่ยนะครับ ในเว็บเบราว์เซอร์เพื่อค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคเนาะ โอเคครับสำหรับเนื้อหาวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับหากนักเรียนชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยคุณครูกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอแบบนี้อีกนะครับ วันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับบ๊ายบาย